สวัสดีค่ะท่านลูกค้าทุกท่านมาแจ้งรับพระนะคะ รุ่นพญาครุฑนะคะพญาครุฑรุ่นเชิญธงนะคะ เชิญธงของวัดครุฑอยุธยานะคะ ตอนนี้ได้ออกแล้วนะคะ ได้ออกจำหน่ายหรือออกให้ท่านรับแล้วนะคะ นี่นะคะ ถ่ายให้ดูนะคะว่าวัตถุมงคลมาถึงร้านแล้วนะคะ ท่านที่จองไว้กับทางร้านให้มารับได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแจ้ง inbox ไปหรือว่าข้อความหรือว่าทางไลน์ไปนะคะ นี่นะคะ รับได้เลยนะคะ ผมมาถึงร้านแล้วนะคะ วัตถุมงคลมาถึงร้านแล้ว วัดครุฑอยุธยานะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นชุดใหญ่นะคะ นี่เป็นกล่องชุดใหญ่นะคะ อันนี้คือชุดเล็กนะคะ กรรมการชุดเล็กนะคะ นี่คือกรรมการชุดเล็ก นี่คือชุดใหญ่ เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ชุดใหญ่ชุดเล็ก นี่นะคะ สวยงามมาก กล่องยังสวยงามเลยนะคะ จัดเป็นชุดๆมา แล้วก็นี่เป็นกล่องไม้สำหรับเนื้อพิเศษ เนื้อที่ราคาที่มีราคาแพงๆนะคะ นี่นะคะมาแล้ว นะคะ ก็แจ้งให้ทราบทุกท่านนะคะ ที่จองไว้นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ